สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ Oaker ก็มีคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามและคอมเมนต์ของแฟนฟิลิปปินส์มาฝากเพื่อนๆกันครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับทีมชาติไทยของเราเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับแน่นอนว่ามีคอมเมนต์จากทางฝากฝั่งฟิลิปปินส์แล้วก็คอมเมนต์จากทางฝากฝั่งเวียดนามมาฝากเพื่อนๆกันครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามนะครับพวกเขาหมายมั่นปั้นมือครับว่าจะชนะทีมชาติไทยในซีวีลีกให้ได้ในสนามที่สองนะครับเพราะว่าสนามแรกเนี่ยทางฝั่งทีมชาติเวียดนามเนี่ยเขาได้ทีมชาติไทยถึงสองเซตเลยนะเพราะฉะนั้นครับในสนามที่สองนี้พวกเขาหมายมั่นปั้นมือที่จะชนะทีมชาติไทยนะครับส่วนทางฟิลิปปินส์เองครับพวกเขาค่อนข้างที่จะยอมรับครับในการที่พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยนะครับซึ่งวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าซีลีกตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสนามที่สองแล้วนะครับและเมื่อวานนี้นะครับทีมชาติไทยของเราก็สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับส่วนทางด้านของเวียดนามเนี่ยก็สามารถเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ดุเดือดนะครับในเกมที่อินโดเจอกับทางด้านของเวียดนามนะครับเพราะว่าเวียดนามนะครับเหมือนจะวางแผนพักบิสทูเยนนะครับแต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยอินโดนีเซียสามารถตีเสมอได้หนึ่งต่อหนึ่งเซตนะครับทำให้เวียดนามต้องส่งบิสทูเยนลงมาแล้วก็เล่นกับอินโดนีเซียได้อย่างสนุกเลยนะครับสุดท้ายก็เป็นเวียดนามเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ดุเดือดส่วนเกมของทีมชาติไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยโอกว่าก็เป็นไปตามทรงเป็นไปตามมาตรฐานนะครับเราก็สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้แบบที่ไม่ยากเย็นนักเท่าไหร่ครับอาจจะมีเซตที่สองที่ดูเสียวๆบ้างเล็กๆแล้วกันนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับทีมชาติไทยเอาชนะไปได้แบบสบายๆนะครับทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์กันสักนิดนึงครับว่าแฟนๆเวียดนามกับฟิลิปปินส์คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราไปเริ่มกันที่คอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันก่อนเลยนะครับและคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยชนะเวียดนามบนแผ่นดินของเวียดนามเวียดนามจะชนะประเทศไทยบนแผ่นดินของประเทศไทยเชื่อฉันสิแหมมาถึงคอมเมนต์แรกก็ฮึกเหิมเลยนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันไม่คิดว่าเวียดนามเนี่ยจะสามารถชนะประเทศไทยได้นะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันพวกเราก็ทำอย่างเต็มที่และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าการเล่นของวิภาวีเนี่ยดูดีมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฟิลิปปินส์เนี่ยสู้กับประเทศไทยได้ดีขึ้นนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายิ่งเล่นก็ยิ่งแพ้ทีมชาติไทยฉันคิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยเขาเลยระดับอาเซียนไปไกลมากๆแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันหวังว่าการแข่งขันระหว่างเวียดนามกับทีมชาติไทยเนี่ยพวกเราจะมีโอกาสชนะได้บ้างนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าในภูมิภาคนี้ประเทศไทยแข็งแกร่งจริงๆเวียดนามเนี่ยพยายามให้เต็มที่เพื่อรู้วิธีการชนะในอนาคตก็พอประมาณนี้นะครับ ในคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ารอคอยเวียดนามเจอกับประเทศไทยไม่ไหวแล้วมาเร็วๆสิประมาณนี้นะครับใจเย็นๆเดี๋ยวจะเจอกันแน่ๆนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยฝีมืออยู่เหนืออาเซียนไปไกลมากๆแล้วจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันรอดูเลยแหละระหว่างทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนามและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าความแข็งแกร่งของไทยเนี่ยยังมีอยู่เรื่อยๆฉันคิดว่าเวียดนามเนี่ยไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ง่ายๆแต่ขอให้พวกเราทำเต็มที่ก็พอและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีการส่งผู้เล่นสำรองลงบางส่วนฉันเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะเก็บแรงไว้เจอกับเวียดนามและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทำไมประเทศไทยเนี่ยเจอกับเวียดนามทีไรพวกเราจะต้องเป็นฝ่ายแพ้ฉันคิดว่าครั้งนี้พวกเรามาเล่นเพื่อที่ต้องการชัยชนะเพื่อที่ต้องการถ้วยรางวัล เอาฮึกเหิมครับเวียดนามฮึกเหิมจริงครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยยังคงแข็งแกร่งเสมอคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอัชราพรคงยศไอดอลของฉันรักคุณตลอดไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเชื่อเถอะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจะเก็บตัวผู้เล่นไว้เจอกับเราอ่าก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะต่อไปครับเป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามนะครับที่พวกเขาแข่งหลังจบกับทางด้านของอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ชนะไป สามหนึ่ง นะครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยทำเต็มที่ชนะ สามหนึ่ง เนี่ยฉันคิดว่าเป็นอะไรที่โอเคแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามีโอกาสไหมที่อินโดจะชนะประเทศไทยแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับเขาบอกว่ามันก็เป็นอะไรที่ยากมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเป็นปัญหาที่เวียดนามแก้ไม่ได้ตลอดเราถูกโจมตีจากหลากหลายทิศทางวันนี้เนี่ยถ้าบิสทูเยนไม่ลงมาเนี่ยฉันคิดว่าเราน่าจะแพ้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามพยายามฝึกทักษะให้มากขึ้นไม่งั้นพวกเราเนี่ยจะแพ้ฟิลิปปินส์อย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวันนี้เวียดนามเนี่ยเล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่การชนะ สามหนึ่ง ฉันคิดว่าก็โอเค และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยต้องดูวิธีการเล่นของทีมชาติไทยให้เยอะๆพวกเขามีวิธีการเล่นที่หลากหลายและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยสูสีขนาดนี้ฉันคิดว่าพอไปเจอกับทีมชาติไทยพวกเราจะสู้เขาไม่ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้พวกเราควรจะมีสมาธิให้มากขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะที่พวกเราจะชนะทีมชาติไทยพวกเราชนะอินโดนีเซีย สามหนึ่ง เนี่ยฉันคิดว่าเราควรจะทำได้ดีกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยพลาดไปในเซตที่สองแต่พวกเราก็กลับมาได้ถ้าเราไม่ใส่บิสทูเยนลงไปเล่นในสนามฉันคิดว่าพวกเราอาจจะแพ้ก็ได้เกมเจอกับทีมชาติไทยฉันคิดว่าบิสทูเยนจะต้องลงเต็มเต็มแมตช์ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าก็มีหลากหลายมุมมองหลากหลายความคิดเห็นนะมุมนึงเขาก็มั่นใจอยากเจอกับทีมชาติไทยอีกมุมนึงครับเขาก็มองว่าเจอกับทีมชาติไทยจะไหวไหมเนาะเจอกับทีมชาติไทยจะจะสู้ได้ไหมอะไรแบบนี้เพราะว่าเจออินโดก็ชนะไป สามหนึ่ง แต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเจออินโด สามหนึ่ง ก็ดีแล้วเราชนะก็ดีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็เป็นความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะ หลากหลายพอสมควรนะครับสำหรับแฟนๆเวียดนามนะครับเพื่อนๆทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนฟิลิปปินส์สักนิดนึงครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไปนะครับในเกมเมื่อวานนี้สามต่อศูนย์เซตนะครับเราเริ่มที่คอมเมนต์แรกเลยครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆที่ทีมชาติไทยจะชนะเรา สามศูนย์ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยชนะ สามศูนย์ เขาเป็นผู้ชนะพวกเขามีมาตรฐานจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยมีการเล่นที่หลากหลายมากๆพวกเขาแข็งแกร่งและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยพ่ายแพ้เขาในเรื่องของวิธีการเล่นในเรื่องของกลยุทธ์พวกเขายังห่างไกลกับเรามากจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยแข็งแกร่งมากๆพวกเราเนี่ยต้องเรียนรู้จากเขาและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็เกือบทำได้ในเซตที่สองแต่สุดท้ายพวกเราก็พ่ายแพ้ฉันคิดว่าการเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆก็เป็นสิ่งที่ดีประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าปรับปรุงไปทีละเล็กทีละน้อยฉันคิดว่าในอนาคตเราจะดีมากขึ้นอย่างแน่นอนและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนฟิลิปปินส์นะครับที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับส่วนใหญ่พวกเขาก็จะยอมรับนะครับที่จะพ่ายแพ้ทีมชาติไทยไป สามศูนย์ นะครับพวกเขาก็เข้าใจได้ครับว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งกว่าในเรื่องของมาตรฐานแล้วก็กลยุทธ์นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียไปด้วยกันนะครับและลุ้นกอล์ฟหญิงไปด้วยกันนะครับโอกาสคว้าเหรียญทองมีนะเพื่อนๆนะเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเรามีโอกาสลุ้นทั้งหมดทั้งสามเหรียญเลยนะครับเดี๋ยวรอดูครับว่าเราจะได้เหรียญอะไรนะครับสำหรับกอล์ฟหญิงของเรานะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับในไลฟ์สดเชียร์โปรจีนไปด้วยกันเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยกันเชียร์โปรแพตตี้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์
เธอไปต่อประกันรถยังอะ
ยังแพง
แพงก็ต้องซื้อไหมรถชนมาทำไงอะไม่คุ้มนะ
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ครับ ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์คิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับ หยุดขับก็ไม่คิดเงินแม้จอดไว้ก็คุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประกันรถเปิดปิดยังไงอะ
เปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect บริการแจ้งเหตุแบบเรียลไทม์ผ่านแอป เราคิดมาเผื่อแล้ว ประกันรถเปิดปิดประหยัดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอเคไหมซื้อเลย ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต